อะไรเน็ตฟ้าพาเล่นอะไรอีกแล้ว
ไปด้วยพ่าไปด้วย
เอ้ยฟ้าไปด้วยเอ้ย
มาขึ้นมา
ไปด้วยดิเอาไปด้วยดิ
ไอ้ข้างหน้าอะไรวะ ไอ้ข้างหน้าแม่ง
มันมีคนขวางอ่ะ
หนูยังเห็นพี่เล่นเกมอันนั้นอยู่เลยอะ
ไป
มันมันไม่ไปสักทีมันเป็นอะไรอ่ะ
รถมันติดอ่ะ
มึงไม่งด่ากันเลยด่านิโกเลยข้างหน้า
โอ้
What the freak
มันมากทุกคนหาจะไปหา femboy
โคตรโหดเลย
เอ้ยถอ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 ย
พิมพ์ไปด้วยดิ
เฮ้ยมันเหมือนจะไปได้ว่ะ
ไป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  เอาไปดิ
โอ้ยแล้วมันมีคนมากระโดด
ไอ้นี่ คิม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 มันเร็วเกินมันเร็วเกิน
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมันไม่หยุดมันไม่หยุด อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
มันไกลจังวะ
เอ้ยเปิดเน็ตผ้าเปิด จะปิดทำไมเล่า
เองเปิดเขาก็ปิดเองปิดเขาก็เปิดอ่ะ
เอา
โอ้โห
ไอ้นี่แม่งขัดขวางความเจริญน่ะ
มันมันมี มันมีมันมีเกมพาสซื้ออาวุธแม่งกูไปฆ่ามันตอนนี้
เออ
มันโคตรไกลเลยว่ะ
ไปเร็วเกินเร็วเกินฮัลโหล
อืม <laughs>
มันไกลจังวะ
เอาให้เอาดีๆดิเอาดี
กูเจอแอตเตอร์โฟด้วยกูคิดว่ากูสองเกงในแอตเตอร์โฟได้ตอนนี้
ฮะ
ๆเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ๋อเฮ้ยมึงไป ไปถึงนู่นแล้วเหรอ
เห็นปะ เออ
เออกูไปด้วย
กูมันเก่งอะนะ
มึงไม่พาตะกล้องไปวะ
เหมือนว่าแอตเตอร์โฟจะเกงในสีดำ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเขาเขาเขาไว้อย่างงี้เขาเขารายงานในคนนั้นก่อนโอ้กูรายงานแล้วเรียบร้อย
รายงานเลยเหรอ
เออรายงานหมั่นไส้อะ
โอ้โห โหดจังวะ
ยิ้มยิ้มไปด้วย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 
ขึ้นมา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 
เป็น skill สุดยอด
ไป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 
เอา
แล้วจริง
ออกไป
มันโคตรไกลเลย
เอา
ก็หลุดลาง หลุดลางเลย
กูควรจะลดความเร็วซะหน่อย
กูความเร็วห้าร้อยแล้วเนี่ย
ร้อยเลยเหรอ
เออ ไปด้วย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  ไปเลย
มันมันมันจะบล็อกเราอะ
ออกไป เออเออ
กูลดความเร็วก่อนกูกลัวตก
เออมันมันมันหลุดแล้ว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 เอ้า กูรายงานมันก่อน
คิมคิม
มึงโหกวะไม่พอจะแรงงานเลยเหรอวะ
คิม
อ่ามันเรียกไอ
ไอแฮนอะไอแฮนแฮนเฮดเอ็นฮันอะ
คือมันไม่ใช่ไอแชทใช่ไหมมันเป็นไอด้านล่างอะเออใช่ไหมแฮนไหนวะ H A
เอ้า
N ใช่ไหม มันคืออะไรกูจะแฮกูจะไลเน้น เน้น
เฮ้ยบอล
in
ถ้าเน้นว่าอะไรงานว่าอะไร
ถึงจะสุดยอดแล้ว
information
ฮะ
person person information ไม่ก็ bullying ก็ได้
บอลถึงจะสุดยอดแล้วเว้ย
ส่งเลย
ความเร็วกูพันหนึ่งอะคิม ไปเดินไปปะคิมเดินไปเถอะ
ไม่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 มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องมันเป็นความผิดของมันเว้ย กูจะชนมันให้ตกรางไปเลย
โอเคโอเค เอาเลยเพื่อน เอา auto click ไหมเขามี auto click อยู่เดี๋ยวกูจะสแปมความเร็วไว้
โอ้ยไอ้ไอ้นี่แม่งแปดร้อยเลย ไปเลย อะไรวะทำไมวะ
มันมันมัน sorry แล้วมันก็ปาดนิ้วโอ้โหแม่งสุดยอดเออมันมีโหวตโหวตคลิกไหมมีไอซื้ออาวุธในเกมนี้ไหมขอดูหน่อยดิ
เออ
มันมีคนสอนเนี่ย
เฮ้ย
มันทำไปเพื่ออะไร
เอาไปไปเราไปเร็ว
เอาไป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 เออ
โอ้
ในที่สุด
โอเค
โลโก้
หมอก็ต้องขอบคุณใครสักคนคนนั้นนะครับที่เขาดันมัน
เดี๋ยวกู กูกำลังตามไปกูกำลังตามไปโจ๊กกูกำลังตามไป
จะบอกว่ากูเผลอ spawn บอลไว้มันน่าจะติดขัดสักอย่าง ระวังด้วย
เดี๋ยวนะ ทำอะไรไว้
ปล่อยคำไว้
ว้าว
ทำไมกูต้องมาเล่นเกมบอยคาร์ดเฟรมบอยคาร์ดเลยวะ ใครแม่งพาเข้ามาวะ
เย่ เอาแม่งเด้งแล้วเหรอเด้งยัง มันยังไม่เด้งว่ะ
มันออกไปยัง
no
มึงเห็นกูเปล่า
เอ้ยโอ้
ยังอยู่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 
มึงเห็นกูเปล่า
น่ะ
อยู่บนหัวมึงอ่ะ มึงเห็นเปล่า
เสียบรรยากาศ
เวกเวกเวก
เอาสักสามสิบสี่สิบพอกูแนะนำ
เสียบรรยากาศ
ไม่งั้นเดี๋ยวตกตาย
ไปเลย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 พอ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 
ไปเสียบรรยากาศ
เสีย เสียบรรยากาศเท่านี้ มาถึงแล้วโอ้โห
ตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะ
Jesus Christ
ไหนไหนวะ Space Marine วะ
God damn ฮะ Space Marine เกี่ยว
เออมันมีแบบ มันมีอะไรมันมันมี Warhammer ในในในเกมแนวแนวนี้ไหมอยากเล่นมากเลย
What the fuck ไปถึงอะไร
เออเดี๋ยวกูพิมพ์ไปว่าเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวกูไปพิมพ์หา Warhammer มันสักเกมหนึ่งแล้วกัน กูอยากกูอยากจะไปขโมยขโมยเด็กน้อยมาทำมาทดลองพฤติกรรม
ใจเย็น มันผิดศีลธรรมอย่างแรงเลย โว
แต่ศีลธรรมไม่มีใน Warhammer เลย
้ โว้หมดไปละ เอ้ยได้อยู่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  เอาอะไรจะขึ้น โจ๊กมึง winner แล้วอ่ะ
เออไอ้มึงขี้โกง
แน่นอน
เฮ้ยฟีฟ่าเร็วไปเร็วไปฟีฟ่าเนฟ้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 า อืม God damn
เออเป็นแบบที่ดีมากเลยนะครับทุกคน
ใช่ดูดิ
พูดจากใจจริง
จริง ดูเพลงดิโคตรชิลอะ
สิบเต็มสิบ
ผมชอบ femboy ไม่ใช่
โจ๊กเอาดิ
ผม
เอ้ยสะพานขาดคิมสะพานขาด
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนจอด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 อะไรอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องจอดมันเป็นสะพานต้องโหนเฉย
สะพาน
อ๋อ
โอเคโอเค
ๆผมกูลกับ femboy หนึ่งร้อยครั้ง
นั่นแหละ
Florida Man แน่เลยไอ้ Florida Man แน่เลยวะคุณคุณเออจะถึงแล้วไอ้คิม
โอ้ยใกล้ถึงละ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้มันมันบังอ่ะไข่มันบังวะน่ะ
อย่าบังอย่าบังอย่าบังกูล่วงไปนี่กูออกเกมเลยนะเฮ้ยฟีฟ่าเดี๋ยวก็ตายหรอกอุ้ยโอ้
โอ้โห
ถ้ากดออกไม่ไหวนะกูไปแล้ว
เฮ้ย
คิม
set spawn ยัง set spawn ยัง
เซสปาตรง ไหน
set spawn ยังน้อง
เซสปาตรงไหน
ตรงนี้ไง
โอ้อันนี้อะไรนะไอชื่ออะไรวะเอ่อไซกะไซกะมีอะไรบ้างวะ
แอสโซโฟไง อ๋อใส่กะ
ไม่เมฆสีทอง
อืมนี่เอาอันนี้ดีกว่าชื่ออะไรวะ
เฮ้ยกูกูไปกูไปกวนไอ้พวกนี้ไว้ข้างล่างเนี่ยวะเหี้ย
เออนั่นแหละ
ไปกวนเด็ก
ปาลงไปดีกว่า
เฮ้ยแม่งโมเดลเอาแม่งพีโมเลย
จะบอกว่ามึง
Jesus
จะบอกว่ามึงสามารถเหยียบแป้นตรงนี้เพื่อไปข้างล่างได้นะตรงเนี้ย
เอาเหรอเขาเขาเพิ่งเขาเพิ่งเดินไปเมื่อกี้
ไปโกนเด็กโกนเด็ก
ไปไหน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 
ไปกวนเด็กหน่อย
มันขับผ่านกูไปเลยอะ
ไปบังรถไปบังไปบังรถชาวบ้านเขา
ไปซื้อรถแล้วไปบัง
ไหนลงตรงไหนอ่ะ
เขาลงแล้วเนี่ยเป็นอวตาร femboy มันดีจริงๆเลย
อะไรนะ
เศร้าอ่ะ
โจ๊ก
เฮ้ยมึงเห็นคำกูวะเห็นคำกูวะ
เป็นอะไรกันเป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน
ปวดเลย
กวนเลยไม่มีอะไรทำไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อืมคำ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 
ไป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 
ไปเล
ไปเลย
ย
เกมดี
เนี่ยเหยียบแป้นตรงนี้ออกล่างเลยนะ
ไหนไหนวะปั๊บ นี่ไงวะตรงนี้เหรอ
เออเห็นไหม teleport to start แล้วนะ
ไม่เชลา
พูดไปใครจะเชื่อผมตัวปลอมตัวเป็น femboy ไปแกล้งเด็ก เอ้ยมึงสามารถไปกดไอ้บวกรถคันของคนอื่นได้นะเว้ยบวกความเร็วรถคันคนอื่นอะ
เฮ้ยกูมี กูมี auto click นี่หว่าเดี๋ยวกูไปลองใช้บ้างดีกว่า <laughs> เฮ้ยอย่าไปกวนเขาดิใครแม่งกวนขอโอ้แม่งแย่ว่ะ
เอ้ยเหมือนว่าไอ้คำที่กูปล่อยไว้มัน มันแข็งอ่ะแล้วมันมันไปไม่ได้อ่ะขอโทษทุกคน
หมายความว่า
ไม่รู้ดิ
มันอะไรนะ
มาดูใน footage ดิ
เหมือนจะบอกว่ากูคิดว่ามันน่าจะนี่เลยมันจะเห็นแค่มึงคนเดียวเว้ยคำของมึงอ่ะ
solid อะ มันแข็งใช่ไหม มันแข็ง แล้วลูกบอลนี่คืออะไร
มันจะเห็นแค่มึงคนเดียวมันเป็นไอ้เอาไว้เดินกลางอากาศได้
โดนชน โดนชน เอ้ยกูอยากชอบอะอะไรรถไฟที่กูปล่อยอะมันแข็ง
โอ้
อะไรแข็ง
ไม่รู้
อะไรแข็ง
มันก็รถไฟรถไฟมันแข็ง
ๆอ๋อชอบไอ้แอตเตอร์โฟทีโพสอ่ะ
คลิกตูสปาวเดอะคาร์ด แล้วคาร์ดไปไหนอ่ะ ไปเลยเฟรมไคเซอร์ เกมแม่งสุดยอดว่ะ
ๆอืม
มึงอย่าออกเกมนี้มึงออกเกมนี้แล้วมึงอย่าลืมกดไลค์ให้เกมนี้ด้วยเว้ย
ใช่แล้ว อืม
บอกว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลย
จงมึงต้องไม่เชื่อแน่ว่ากูอยู่ไหนไหน
นี่แน่
อยู่ไหนวะ
กูเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันกับ ใช่แล้ว
เฟยอยู่ไหนกันเนี่ย
กูอยู่ด้านล่างสุดตอนนี้
แม่งเอ
พร้อมกับรถ้คาร์โล
ย กูถ่ายไว้ไหมวะ โคตรเชี่ย
อะไรวะ
อะไรวะ
เลย